กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตามกันสำหรับการฟื้นฟูระบบนิเวศและทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล หลังจากที่เผชิญปัญหาน้ำมันรั่วที่มาบตาพุดจังหวัดระยอง ส่งผลทำให้น้ำทะเลเป็นสีดำแล้วก็กระทบต่อการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากทีเดียวค่ะตอนนี้กรมควบคุมมลพิษนำเอาตัวอย่างของน้ำทะเลไปตรวจสอบแล้วนะคะ แล้วเบื้องต้นเนี่ยมีคำแนะนำให้หลีกเลี่ยงการลงเล่นน้ำที่บริเวณลานหินขาวหินดำไปจนถึงก้นอ่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆ เพราะเขามีผิวที่บอบบางเป็นอย่างมากอะค่ะ กรมควบคุมมลพิษเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการติดตามสถานการณ์คุณภาพของน้ำทะเลไปอย่างน้อยๆนะสามปีด้วยกัน ว่าน้ำเข้าสู่สภาวะปกติแล้วหรือยังคุณภาพมีมาตรฐานพอที่จะให้พี่น้องประชาชนลงไปเล่นได้ไหม ดังนั้นวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว เราจะมาฟังมุมมองความคิดเห็นและคำแนะนำจากนักวิชาการนะคะว่าจะใช้ระยะเวลายาวนานขนาดไหนในการฟื้นระบบนิเวศและทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล รวมถึงเราควรต้องทำอย่างไรบ้าง ไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
มันก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นบ่อยขนาดนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คงจะแสดงให้เห็นว่าจริงๆเราก็คงจะต้องมีมาตรการยังไงนะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบหรือระมัดระวัง ท่อพวกนี้นะคะ ให้มันมากขึ้นนะคะ ถอดบทเรียนอันแรกเลยก็คือว่าเพราะมันเกิดจากท่อจริงๆมันสามารถที่จะป้องกันได้ โดยการถ้าเกิดเรามีการตรวจสอบให้ถี่มากขึ้น นะคะเอ่อเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันมันมันบทเรียนอันแรกเลย คือต้องตรวจสอบให้ถี่มากขึ้น อันที่สอง ถ้ามันยังเป็นท่อเดิมอีก นะคะ ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราน่าที่จะสังเกตก็คือว่าถ้ามันเกิดแล้วเนี่ย นั่นคือเราไม่ควรที่จะใช้เชื้ออะไรมาแล้วล่ะ ใช่ไหมคะ เพราะว่า ถึงแม้เราจะอุดรอยรั่วตรงนี้ได้นะคะ มันก็อาจจะไปโผล่ที่อื่นได้ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะคะ แต่เวลาพูดถึงมาตรการคงจะต้องแบ่งเป็นสองแบบนะคะ มาตรการในเรื่องของการจัดการแก้ไข ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าช่วงที่ผ่านมาเรามีมาตรการจัดการแก้ไขดีไหม คิดว่าน่าจะดีนะคะ เพราะว่าจะเห็นว่าเขามีเป็นระบบต่างๆเลย ใครจะมาดูตรงไหนนะคะ น้ำมันจะเป็นยังไง ใครจะเป็นผู้อำนวยการอะไรต่างๆ เห็นว่าระบบนี้มันดีขึ้นกว่าเดิมอยู่แล้วนะคะ ตรงส่วนตรงนี้ เพราะมาตรการในการกำจัดเนี่ยคิดว่าน่าจะโอเค นะคะ แต่ว่าในเรื่องของมาตรการในการป้องกันตรงนี้แหละค่ะ ซึ่งตรงนี้เราคงจะต้องกลับมาย้อนดูอีกทีว่าทำอย่างไรที่จะมีขั้นตอนการป้องกันเนี่ยให้มันรัดกุมมากยิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่ามันเกิดเนี่ย ไม่ถึงเดือนเนาะ มันก็เกิดอีกแล้ว เนี่ยค่ะ แสดงว่าเรามีการป้องกันที่ไม่ดีนะคะ คือครั้งล่าสุดถ้าดูแบบโดยปกติเลยอะนะคะ อันนี้ต้องเรียนตามตรงว่าเราก็ยังไม่เห็นมีการ มันผิดปกติอะไร ถ้าดูแบบผิวเผินปกตินะคะ ปะการังก็ยังไม่ฟอกขาวนะคะ เอ่อ สัตว์ก็ยังเห็นว่ายน้ำไปมา อันนี้แบบปกติที่เรามองเผินๆ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่ามันน่าที่จะมีการดูและศึกษาไปมากกว่านั้น ก็คือดูลงไปในเชิงลึกมากยิ่งขึ้น และดูในระยะยาวมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม
อย่างตัวอย่าง เอายกตัวอย่างคนที่เห็นกับง่ายๆเลยคนเราเอง เวลาเราสูดดมกลิ่นเข้าไปเนี่ย ถามว่าเราได้รับผลกระทบทันทีหรือเปล่า บางทีไม่แน่เนาะ ถ้าเราสูดดมน้อยๆเราก็ยังปกติ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ถ้าเราสูดดมมากมันอาจจะได้รับผลทันทีแล้วแพ้ทันทีเลย
ค่ะ
แต่โดยปกติถ้าเราสูดดมน้อยๆยังไม่ผล จนกระทั่งระยะยาวเราถึงเห็นผล เช่นกัน ณ ขณะนี้จริงๆต้องบอกว่าดูเปรียบเสมือนว่าระบบนิเวศเนาะ มันน่าที่จะโอเคเหมือนเดิม แต่อย่างไรก็ตามเพื่อให้มัน make sure นะคะ แน่ใจ เราควรที่จะมี long term monitoring หรือ long term ตรวจติดตาม อันนี้เพื่อความชัวร์ คือ คือจริงๆ อย่าง อย่างช่วงที่ผ่านมาก็เห็นว่าเขาทำ ทำงานได้ ได้ดีมากพอสมควรนะคะ พยายามเก็บคราบน้ำมันต่างๆนะคะ เพื่อว่าถ้าเราเห็นคราบน้ำมันนั้นก็มันทำให้รู้สึกว่าวิวทิวทัศน์มันไม่สวยใช่ไหมคะ แล้วก็คนก็จะกลัวด้วย นั้นตอนนี้จะเห็นว่าเขาก็พยายามที่จะทำตรงนั้นเนี่ยให้สะอาด คลีนอัพต่างๆนะคะ แล้วก็หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องก็เห็นว่าเขามีการเก็บตัวอย่างที่ถี่พอสมควรในการที่จะตรวจติดตามดูว่ามันมีสารตกค้างมากน้อยแค่ไหน นะคะ เพราะฉะนั้นณขณะนี้จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ก็คิดว่าน่าจะอยู่ในระดับที่โอเค ถ้าหน่วยงานภาครัฐยังตรวจติดตามอย่างนี้นะคะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้น ให้กับนักท่องเที่ยวที่อยู่ตรงนั้น เพราะที่ผ่านมายังไม่ ไม่เห็นมีข่าวบอกนะคะ ว่าปริมาณของสาร ที่พิษที่พบเนี่ยนะคะ มัน มันสูงเกิน เกินมาตรฐาน แต่ยังไงก็ตามก็ ก็ได้ข่าวว่าเขาก็ตรวจติดตามอยู่ตลอดนะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เรา นักท่องเที่ยวนะคะ หรือชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย ก็ ก็น่าจะสบายใจในระดับหนึ่ง ค่ะ อันนี้จริงๆแล้ว เอ่อ ก็คงต้อง ต้องดูตามสถานการณ์ด้วยนะคะ แต่ณปัจจุบันเนี่ย เอ่อ อย่างที่ได้เรียนนะคะ ก็มีหน่วยงานรัฐ รัฐนะคะ ที่ได้เข้าไปตรวจ เอ่อ ตรงนั้น ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้บอกว่ามัน มันมีสารที่แบบสูงเกินปกติ เพราะฉะนั้นเราก็ เราเขาก็ยังไม่ได้ห้ามอะนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยในการที่ลงน้ำอะไรก็ ก็น่าที่จะ เอ่อ สามารถที่จะทำได้ด้วย กับอีกอันนึงเนี่ย เอ่อ จริงๆเมื่อพูดถึงทะเลนะเราเห็นว่ามีคลื่นคลื่นพัดมาแล้วก็คลื่นพัดไปเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีอันหนึ่งนะคะที่ว่า มันไม่ใช่เหมือนแบบอ่าวปิดนะถ้าอ่าวปิดสารเข้ามาปุ๊บโอ้กว่าสารพวกนั้นเนี่ยนะสารพิษพวกนั้นเนี่ยจะออกไปมันก็ลำบากแต่ในทะเลเนี่ยเมื่อจะมันมีคลื่นมีน้ำขึ้นน้ำลงเพราะฉะนั้นการที่เขาพัดมาโอกาสที่จะพัดสารเหล่านั้นเนี่ยกลับออกไปนะคะหรือ clean up ต่างๆพวกนี้มันก็มีสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการกลับมาที่ว่าเราเป็นห่วงบริเวณนั้นเนี่ยยังมีพิษหรือเปล่าเนี่ยบางทีมันก็อาจจะถูกไดรูทหรือจะจางไปแล้วก็ได้นะคะ
รายการคนหลังข่าวของเรานะคะ จะยังคงเกาะติดการแก้ไขปัญหารวมถึงการฟื้นระบบนิเวศและทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล สืบเนื่องจากปัญหาน้ำมันรั่วกลางทะเลที่มาบตาพุดจังหวัดระยองอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อที่จะมาถอดบทเรียนหาวิธีการในการป้องกันและแก้ไขปัญหา ไม่ให้เดินหน้ากันแบบวัวหายล้อมคอกเหมือนในอดีต
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ